สวัสดีจ้าทุกคนกำลังจะนอนหรือยังคะ ถ้ากำลังจะนอนก็จะบอกว่าได้ฟังข่าวนี้เนี่ยทุกคนจะต้องตาสว่างอย่างแน่นอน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 
คือฟังแล้วเนี่ยเรียกได้ว่านอนตาไม่หลับเหมือนแอดกิฟเลย แอดกิฟเขาห่วงไม่หมดห่วงแอดกิฟอะ
ไม่หมดห่วงเพราะไม่รู้จะยังไง
ไม่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องค่อนข้างจะซีเรียสเหมือนกันนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะวันนี้จะมายึดเพจ Apinews นะฮะ
ใช่ค่ะ
คือเรื่องราวเนี่ยมันซีเรียสแอดก็เลยต้องยึดเพจเขามาเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยหาสาระความซีเรียสได้ค่อนข้างจะน้อย
ไม่มี
อ่ะตำหนิเขาเสร็จแล้วเรามาว่ากันต่อดีกว่านะครับ
อืม
ซึ่งแอดเนี่ยเก็บข่าวมาจาก Star News นะฮะซึ่ง Star News เนี่ยก็เป็นสื่อเก่าสื่อหนึ่งเนาะที่ตีข่าวเกี่ยวกับน้องเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยเลยทีเดียวแล้วก็คือถ้ามันมาจาก Star News เนี่ยถือว่ามันก็เชื่อถือได้ประมาณนึงเลยนะ
แต่ทำไมเขาถึงรู้ลึกเขาไปติดต่อใครในค่ายมาหรือเปล่า
นั่นแหละคือปัญหาคือประเด็นที่กำลังสงสัยอยู่ว่าทำไมตัว Star News เนี่ยถึงได้มีข่าวนี้ออกมาได้แล้วก็เขาไปรู้มันมาได้ยังไงที่มาที่ไปคืออะไรหรือว่าคือเขาต้องมีวงในอยู่แล้วพวกสื่อพวกนี้เอาจริงๆนะคือบางทีเนี่ยวงในของสื่อก็คือไม่ใช่ว่ามีสายลงสายลับนะแต่ว่าบางทีเขาแค่รู้จักกับคนที่อยู่ข้างในที่รู้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเขาก็สามารถจะมาป้อนให้กับสื่อเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าชิงเรตติ้งจากตลาดได้แล้วแหละ
อืม เขาเรียกว่าสายข่าวนะคะตรงนี้ก็คืออาจจะมีการ
ก็อธิบายซะยาวเลยมันชื่อสั้นเหลือเกิน
ใช่สายข่าวแค่นี้แหละเขาจะมีสายข่าวเขาก็จะมีทั้งธุรกิจแวดวงบันเทิง
อ๋อ
เศรษฐกิจอะไรอย่างงี้เขาจะคอนแทคกันคราวนี้การปล่อยข่าวเนี่ยก็จะมี2รูปแบบก็คือปล่อยเพื่อให้เป็นกระแส
อา อืม
แกล้งทำเป็นข่าวลือจริงๆเป็นการตกลงกันแหละว่าจะปล่อย
อาใช่ๆๆ
กับอีกแบบนึงถ้ามันเป็นข่าวที่มันอาจจะสร้างความเสียหายต่อหน่วยงานนั้นๆอาจจะต้องใช้การสืบก็คือมีคนที่รู้จักกันและบอกข้อมูลกันออกมาโดยที่ไม่อ้างอิงแหล่งข้อมูลหรือแหล่งบุคคล
แต่คิดว่าข่าวนี้เนี่ยพอมันออกมาแล้วเนี่ยโอ้โฮมันน่าจะทำให้หุ้นของ YG เนี่ยตกลงได้แบบ
อีกมันตกได้อีกเหรอ
เออได้อีกอะยังได้อีกอะ
อ่ะ ก่อนจะเล่าต่อนะคะแหมตื่นเต้นมากขอเข้ากับ
อะฮะ
Product เราก่อน
อ๋อ
เข้าชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้ออเดอร์เนี่ยมารัวๆแล้วคราวนี้แอดจะบอกก่อนว่าอันเนี้ยวานแอดโป้ยเขาออกแบบด้วยการกดค่าตัวเขาแอดเลยสามารถนำหมวกรุ่นของเราเนี่ยมาขายได้ในราคา
ใช่แล้ว อา
ดีๆนะคะเพราะแอดโป้ยไม่คิดค่าตัวในการออกแบบคราวนี้ที่สั่งกันมาเยอะๆก็จะมีนี่แอดโป้ยสีดำใบนี้
สีดำฮะเป็นเขียนว่า
สวย
Blink นะฮะแล้วก็เป็นฟอนต์แบบเรียบๆนะฮะเข้ากับทุกช่วงอายุแล้วก็มันสื่อถึงความเป็น Blink ก็จะมีขีดหางนิดนึงตรงคำว่า Blink เนี่ยด้านบนเห็นไหมนะฮะ
อ๋อก็คือมีขีดกันนิดนึงว่าเราห่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้น
นิดเดียวนิดเดียวแค่นิดเดียวเราห่างแค่นิดเดียว
นะคะแล้วก็ใช้คำที่มีความหมายว่า Bring Forever Young
Forever Young ก็เป็นอีกหนึ่งใช่แล้วก็
ซึ่งก็เป็นชื่อเพลงด้วย แล้วก็หมายถึงว่าคนใส่อ่ะ
Forever Young
<laughs> เราจะเด็กตลอดกาล
ถูกต้องมันมีความหมายหมดเลยในการใส่แต่ละอย่างลงไปในนั้นนะฮะ
จริงโอ้โหสุดยอดเลยแล้วเขาไม่คิดค่าตัวทุกคนได้หมวกราคาดีมาก เพราะฉะนั้นรีบมา pre-order กัน
จริงๆก็อยากคิดแหละฮะ
แอดจะปิดสิ้นเดือนนี้แล้วนะ แล้วก็สั่งผลิตออกมาได้ของเดือนหน้าแน่นอน คือสวยมากเพราะเห็นตัว demo แล้ว
ใช่โอ้ยบอกเลยว่าร้านที่อากิฟเขาไปสั่งเนี่ยเขาไป
นะคะ
research มานานมากกว่า คือเรียกได้ว่าปักทิ้งไปหลายใบอะที่บ้านเนี่ยมี
เต็มเลย
demo ที่ปักแล้วทิ้งอะ
แล้วก็มีเสื้อด้วยเสื้ออันเนี้ยแอดแม่ถึงขั้นลองซักนู่นนี่นั่นว่าทุกอย่างโอเคหมดถึงจะเอามานำเสนอ
ใช่ ใช่
ซึ่งอันเนี้ยเป็นเซตเดียวกันเลยทั้งเสื้อและหมวกนะคะ
ถูก
แล้วก็มีอีกหนึ่งสไตล์เขาเรียกว่าอีกหนึ่งแบบให้เลือก
อ่ะ
อันนี้จะเป็นลิซ่าทีมเลยสำหรับใครที่แบบอุ๊ย
อ่ะ เป็นเมนของน้อง
เพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากขอเป็นเฉพาะของน้องได้ไหมก็เลยบอกว่าโอ้โหมาแบบน่ารักน่ารักเลยสียีนแล้วก็ปักแบบนี้ใครชอบก็จัดไปจ้าได้ของเดือนหน้าเหมือนกัน
อืม ใช่ อ่ะ เรากลับมาที่
แค่นี้ไหมพอนะอ๋อ
เรื่องราวของเราต่อ
ทุกอย่างราคาไซส์ทุกอย่างรายละเอียดติดต่อ LINE Apinews นะคะเขียนเหมือนชื่อเพจได้เลย
อ่ะ @apinews เนาะมีตัว at sign ด้วยไหม เอ้าไลน์ตัวเองแท้ๆนะฮะแอดกิฟ
<laughs> ไม่ก็พิมพ์ Apinews ธรรมดาเจอเลย
เอาพิมพ์ว่า Apinews ขึ้นเลยเนาะอ่ะก็
อ่ะ
ทักมาถามกันก่อนว่าใช่แอดกิฟตัวจริงหรือเปล่า
ต่อดีกว่า ไหนๆก็พูดมายาวแล้วนะคะเนื้อหาข่าวก็คือรายงาน Star News บอกว่า Lisa Blackpink ปฏิเสธข้อเสนอสัญญา2ฉบับกับ YG Entertainment โดยข้อเสนอสุดท้ายมีมูลค่าสูงถึง
40 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ หรือว่า 40 ล้าน US ดอลลาร์นั่นเองนะฮะ
เป็นเงินไทยคือ
ถ้า เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเงินไทย ย้อนกลับไปนิดนึง
อยากรู้อ่ะ
กอกลับไปนิดนึง
อยากรู้
เขาบอกว่าโดยข้อเสนอสุดท้าย แปลว่าต้องมีการเสนอมาก่อนหน้านี้
นี่ไงเขาใช้คำว่าสัญญา2ฉบับ
ข้อเสนอสุดท้าย คือเราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อ
ข้อเสนอเนี่ยมีอะไรมาบ้างให้กับน้องไง
๋อ นี่นะแต่ถ้าตามแบบหนังมาเฟีย
อืม
คือข้อเสนออันแรกอะถ้าเกิดแบบไม่พอใจเขาต้องไปเพิ่ม
อืม
option
อ่ะใช่
แสดงว่าเนี่ยเพิ่มมาแล้วแต่น้องลิสก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่
ใช่ ก็คือเขาไม่สามารถจะยื่นข้อเสนอที่ลิซ่าไม่สามารถปฏิเสธได้ให้กับน้องได้นั่นเอง
เฮ้ยคำคุ้นมาก
ไม่ได้มาจากหนังหรอก
เหมือนหนังขึ้นหิ้งเรื่องอะไรนะ
<chuckles> The Godfather นะฮะ
โอ้โหก็นี่ก็คือ The Queen Father เหมือนกัน
ซึ่งลำบากหน่อยใช่ เพราะว่าคนที่ในหนังเนี่ย คนที่เสนอสัญญาคือเจ้าพ่อเสนอสัญญา
จริง
แต่นี่คือคุณเสนอสัญญาให้กับควีนไง เพราะฉะนั้นก็ยากหน่อย
อืม
ซึ่ง 40 ล้านเหรียญเนี่ย บางคนในคอมเมนต์บอกเลยว่า โคตรน้อย เอาจริงๆกับเงินที่ลิซ่าทำได้นะ
อืม
คุณควรจะยืนพื้นอย่างต่ำ100 ล้านเหรียญด้วยซ้ำไป
คราวนี้เนี่ยอันนี้เป็นคหสตของแอดเองนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแอด กลับไปอีก
เฮ้ยเดี๋ยวลืม
เมื่อกี้ถามว่า 40 ล้านมันเท่าไหร่
เท่าไหร่บอกก่อน
เข้าไปใน Google เลย translate เงินเลย ก็คือให้เขาแปลงเงินให้ดูว่า
เท่าไหร่
40 ล้านเหรียญเท่าไหร่
อืม
มันตก 1,400 กว่าล้านอะ 1,400 กว่าล้าน
คือสำหรับพวกเราใช้คำว่าโอ้โหนะคะแต่สำหรับน้องนั้นก็ต้องคิดหนัก
จริงๆก็ต้องคิดเพราะว่าน้องทำเงินได้มากแล้วไอ้เงิน
เพราะน้องหาได้มากกว่านั้น
1,400 กว่าล้านเนี่ยแอดคิดว่าน้องใช้เวลาในการหาไม่ได้นานเท่าไหร่ด้วย
แล้วเชื่อไหมว่าตอนนี้ลืมไอ้สิ่งที่จะพูดเมื่อกี้ไปละ
อ้าวงั้นต้องจบคลิปแล้วถ้างั้น
ไม่ได้แอปเปิลมันน่าสนใจ
เรื่องที่จะพูดคือ
ไอ้ที่บอกว่าความเห็นส่วนตัวเนี่ย ลืมจริงๆขอนึกแป๊บนึงอ่ะแอปเปิลคุยอย่างอื่นไปก่อน
ใช่ก็ตามคอมเมนต์เลยแหละมีคอมเมนต์หนึ่งแรงมากอะแต่ว่าจะอ่านดีไหม
ว่า
คือคอมเมนต์เนี่ย อ่านได้ใช่ไหม
อ่านได้
คง หลายๆคนจะแบบเฮ้ยมันแรงไปเปล่าเขาบอกลิซ่าปวดหลัง
ทำไมอ่ะ เพราะ
แบกอยู่คนเดียวแบกทั้งวง
อ๋อพอแอปเปิลพูดอย่างนี้นึกออกเลยคือข้อสัญญาเนี่ยบางที พอด้วยความเป็นวงเนาะ เรายื่นให้คนเดียวที่แบบโดดขึ้นมา
อ่ะ
ไม่ได้
อ่ะ
เป็นไปได้ไหมว่าเขาก็ต้องอิงจากสัญญาของอีกสามสาว
อีก3 คนด้วย
คราวนี้ก็เลยเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่า โอ้โหทุกอย่างมันมีสถิติหมดเนาะถึงแม้ว่าจะมีความเป็นวงอะไรอย่างนี้
คือจะพูดเป็นกลางๆว่าคือ member ทุกคนมีความสำคัญทุกคน
นี่สิ่งที่จะพูด ใช
ทุกคน่มีหน้าที่ที่สำคัญหมดเลยแต่เพียงแต่มันมีสถิติและตัวเลขยืนยันว่าใครที่ทำผลงานหรือว่าโกยเงินได้เยอะเรตติ้งดีทำอะไรก็เป็นกระแสเนี่ยมันก็มีหลักฐานให้เห็นอยู่ชัดเจนเพราะฉะนั้นนั่นแหละก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน
หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยดังแล้วมาแบบนี้หรือเปล่าจริงๆจริงๆไม่ใช่นะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดาราไทยหรือดาราต่างประเทศเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งนะคะเขาจะต้องอัพค่าตัว
ไม่ใช่
แต่น้องเนี่ยมันเลยคำว่าอัพค่าตัวไปแล้วอะกับสิ่งที่น้องทำได้นะคะ
ถูก และอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าอันนี้สำคัญเลยอย่าลืมว่าน้องเป็นศิลปินเพราะฉะนั้นศิลปินสิ่งที่คู่กับศิลปินคือ
อืม
passion
อ่า
ถามว่าน้องอาจจะมี passion อื่นๆใหม่ๆหรืออย่างอื่นที่อยากทำก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นอย่างเช่นการไปเปิดโชว์ที่
ใช่ใช่ใช่
Crazy Horse มันก็เป็น passion อีกอย่างหนึ่งของน้องมันไม่ได้หยุดนิ่งแค่การร้องเพลงอยู่ตรงนี้ไง
อืม นั่นหมายความว่าการที่น้องลิสปฏิเสธก็มีอีก2เหตุผลได้เหมือนกันอันนี้2เหตุผลหลักๆที่แอดมโนเองนะก็คือ1ตัวเงินอันนี้พูดกันตรงๆใครๆก็ต้องมองเรื่องตัวเงินเพราะเราหาได้มหาศาลใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วคือ
กับ2
passion
passion ก็คือในสัญญา2ฉบับเนี่ยมีข้อกำหนดหรือมีกรอบเดิมๆหรือเปล่าว่าคุณต้องภาพลักษณ์แบบนี้คุณต้องทำเฉพาะแบบนี้
ถูก ถูก เพราะฉะนั้นก็จะโยงไปที่คอมเมนต์อีกเขาบอกว่าลิซ่าควรได้รับการดูแลที่ดีกว่านี้ใครที่เข้ามาติดตามน้องเนี่ยก็จะทราบว่าคำนี้มันมีมาตลอด ตอนนี้ก็ยังอยู่
ก็แอดไม่พูดเยอะพูดคำเดียวว่า น้ำขึ้นใครๆเขาก็รีบตัก
ถูกต้อง
ประมาณนี้
แต่ถ้าน้ำไม่ขึ้นเนี่ยก็คือ
น้ำแห้ง
น้ำแห้ง
แต่ตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันประหยัดน้ำเพราะโลกเราก็แย่เหมือนกัน
โลกเราร้อนเนาะ
โอ้ย
ใช่แหละ
ไป ไปก่อนค่ะทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้แบบน่ารักเหมือนเดิมนะแล้วเดี๋ยวแอดจะไปดูข้อมูล ตรงนี้เพิ่มเติมจากเพจอื่นๆไม่
จริงๆไอ้ที่พูดผิดเมื่อกี้เราตัดทิ้งแล้วพูดใหม่ก็ได้ไง เราจะไปแบบ
เราเลียวถ้าผิดอย่างเงี้ยแฟนเพจรู้เลยแอดกิฟมาแล้ว
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะ
แฟนเพจเวลานั้นเขาคอมเมนต์คอควายรัวๆเลยป่ะ ไม่ใช่ป่ะ
<laughs> ฮะ เขาเรียกคุณเลยเหรอ
เออคุณแหละ
คุณกิฟคุณกิฟคุณกิฟอันนี้นะ
แหม
ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ติดตามกันยังไงเดี๋ยวอ๋อกำลังจะมีคอนเสิร์ตสาวๆแล้วด้วย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรารอดูเพราะเขาบอกว่าโชว์นี้จะพิเศษสุดๆแล้วก็ขนพี่ๆแดนเซอร์สายอินเตอร์ตอนนี้ไปถึงโซลเรียบร้อยแล้วนะ
ถูก อืม
ประมาณนั้นนะคะแล้วก็รายละเอียดต่างๆว่าตอนนี้แอดมีอะไรอยู่บ้างคะพร้อมส่งหรือเปล่าถามไลน์
ก็ทักเข้าไป LINE Apinews เลย
Apinews ช่องทางเดียวนะคะอย่าไปยุ่งกับแอดโป้ยเขาชอบโกงแอดแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
อ่ะ สวัสดีคร
สวัสดีจั้า
บ